ค่ายออก ค่ายออก ค่ายออก
พ่อไปรอดไปทำไมเป็นคนอย่างนี้
พูดไปจบเลย สาวขายแว่น
ทำไมเป็นคนอย่างนี้
โอ้เอง
พ่อรู้ไหมว่าพ่อเป็น คนที่แบบ
คนที่แบบยังไงวะ คนที่แบบโอ้ย
แบบว่ามันหาคำเปรียบเทียบบ่ได้แบบโอ้ย
หนูเบิดคำสิหนูเบิด
เปิดคำชีวะ หนูเปิดคำชีวะ ย้อนไฟมาอยู่ไทยดน อาลูกแอ
ขอถ่ายรูปได้ค่ะ แต่ว่าได้ทีละท่านจ้า
นั่นนะท่าน หนูน่าจะเบิดคำชีวะ หนูหนูน่ะเบิดคำชีวะแล้ว แต่เลขหกเลยนะจอนี่ จิ้มตรงเลขหกเลยนะ เร็ว เลขหกเลขหก ศูนย์จุดหกข้างล่างเลขหนึ่งอ่ะเออศูนย์จุดห้าเออศูนย์จุดห้า นี่นะครับ หมอนก็ดูแลนะครับดูแล มันมันปังปัง
นานอีกแล้วพ่อไปโหลด
พอไปรด โอ้ย หาเรื่องนะพอไปรด เมื่อคืนเราอุตส่าห์ช่วยให้รอดพ้นแล้วนะวันนี้จะเอาใหม่แล้วเหรอ
ครอบครัวก็รักครอบครัวบ้าง
เอาใหญ่มาฟังพี่เหรอบอ อ๋อพอดีพอดีว่างกันเลยพอดีว่างก็เลยย้ายมาฟังดู
ไม่ได้เปิดท้ายเลย
ออกไหม อ๋อพี่ลาบอกว่าบอก เปิดฝานานบ้าง
เออ มานาน เทข้าวติดเลยไหม
เอ้า บรรยากาศ
มันเปิดฝานานไม่ได้ลูก
เปิดเปิดนานแล้วมันแห้ง
นานแล้วมันแห้ง
เอาปากกามีอยู่ครับ อ้าวเสื้อก็จะหมดแล้ว เสื้อก็จะหมดแล้ว <laughs> ให้แม่ปองยำบักซี่ พักกันเทศอย่างไรเนี่ยพักกันเทศอย่างไรเนี่ย
เอาคือว่าเพื่อนเรียนคอนเทนต์
นู่นอยู่ปั๊มนู่นน่ะนู่นนู่นนู่น นู่นเด็กปั๊ม มาแล้วอยู่ เออ เออ ฮะ ยัง อุ๋งอิ๋งเป็นประเภท
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ป้าพ่อแล้วคือเป็นแล้ว
บอกภาพเป็น บอกภาพเป็นเด้อ เอาเปลี่ยนอาชีพแล้ว โอ้แม่บีเราสะดวกเลยมี ดี ไอ วาย ด้วย
ใช่ใช่เราจะได้ไปซื้อของวันนี้ จะซื้อถ่านไม้ไว้
น้องเข้ามาก่อนก็ได้ค่ะ เด็กๆเข้ามาถ่ายก่อนก็ได้
เด็กปั๊ม
ไอ้ยาคุณน่ะ
มองโทรศัพท์คุณแม่นะ
เด็กปั๊มเด็กปั๊ม เพื่อนข้ามแอวล็อกจอกคุณอ่ะเด็กปั๊ม ระวังรถเด้อระวังรถเด้อ เพื่อน เออวางแผนกัน อ่าเราหลบก่อนเราหลบก่อน
น่าจะหลบหลบหน่อย
เอาละครับเราติดตามคอนเทนต์ทั้ง ช่องบอสโจนะครับ
โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวเรารอติดตามครับเด็กปั๊มว่าเป็นยังไง
มอนสต็อป เป็นไงกีฬาวางแผน วางแผนเป็นเด็กปั๊ม
จะรอดไหมเนาะ
บ่เป็นไปตามแผนเอาไปเอาไป
รอดูในคลิป